คนเนี่ยทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีนะคะ ทีมหนึ่งที่สำคัญก็คือทีมสกอตเป็นทีมกู้ชีพกู้ภัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านการฉุกเฉินทางการแพทย์ ทีมนี้จริงๆมีทั่วประเทศคุณธีรเดชคุณธิดารัตน์และการระบาดและลอกแรกทีมนี้เขาบอกอาจจะเป็นตัวสำรองนะ
ครับ
แต่ว่าระลอกนี้ทุกคนเป็นตัวจริงค่ะ ดังนั้นวันนี้พาไปดูภารกิจของทีมสกอตที่ลำปางกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงอาสาพร้อมนาทีนี้ทุกคนพร้อมจริงๆค่ะ จุดหนึ่งที่ลำปาง พอพูดถึงจังหวัดลำปาง และภารกิจรับคนกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนา ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมจำกันได้ว่าลำปางน่ะเป็นจังหวัดแรกๆที่เปิดตัวโครงการนี้รับคนกลับบ้านนะคะ และการจะรับคนไปรักษาที่ภูมิลำเนาให้สำเร็จค่ะภารกิจสำคัญคือการส่งผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาที่โรงพยาบาล ที่ลำปางทีมอาสาสำคัญที่ทำหน้าที่ส่งต่อตรงนี้ก็คือทีมสกอตนะคะคุณผู้ชม ทีมนี้ทำงานกันอย่างหนักเลยค่ะ ช่วยไปแล้วหลายสิบชีวิตนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะก็คือคุณเอ คุณเอเป็นหนุ่มแรงงานจากจังหวัดระยองนะคะ ตั้งใจจะกลับบ้านไปรักษาตัวที่ลำปาง และก็ได้ทีมนี้ในการปฏิบัติภารกิจส่งต่อให้ถึงโรงพยาบาลค่ะ
เราก็กลัวเนาะว่าจะเอาเชื้อเนี่ย ไปติดคนอื่นนะครับ ถ้าบ่มีเขา เราก็บ่รู้ว่าจะได้เหมือนกัน รู้สึก อุ่นใจขนาดนะครับ ที่ได้ กลับมาอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ เออ อยู่กับครอบครัว ก็ต้องขอขอบคุณ ทางอาสากู้ภัยสว่างนะครับ จัดหนักเลยนะครับ ที่ ทำให้ผมเนี่ยได้ปิ๊กมาอยู่บ้านเรา
ภารกิจนี้ไม่ใช่งานหมูหมูเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้งานหนักขึ้นความเสี่ยงก็มากขึ้นด้วยค่ะ พี่ๆอาสาทีมนี้ที่จังหวัดลำปาง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นด่านแรก เขาบอกว่าถึงกลัวอย่างไร แต่ใจมันต้องสู้ต่อค่ะ
จริงๆก็กลัวนะครับ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ต้องทำแต่เราพยายาม save save ตัวเองไว้ให้สูงที่สุดนะ
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เรา มีกำลังพอที่จะเข้าไป support เหมือนอาสาทุกคนนะครับ เราก็อยากให้เขาหายครับ อยากให้เขาได้อยู่กับครอบครัวมีลมหายใจต่อไปครับ ไหวครับ เพราะว่าที่เราออกไปแต่ละเคสเราก็ไปด้วยความเต็มใจครับ
คือทุกคนที่ออกไปเขาก็อยากช่วยอยากช่วยเหลือสังคมจริงๆก็มาทำครับแต่ว่าพอมาทำแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีความเสี่ยง
รู้ว่าเสี่ยงแต่ว่ายังไงต้องขอลองนะคะ ดังนั้นบ่ายนี้ดิฉันชวนคุณผู้ชมทางบ้านลองทำความรู้จักตัวแทนอาสากลุ่มนี้นะคะ ชื่อเต็มๆของเขาคือชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษ ตอบโต้โควิด สิบเก้า จังหวัดลำปางนะคะ หน่วยนี้ค่ะจัดตั้งโดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สนับสนุนภารกิจรับส่งผู้ติดเชื้อในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตัวแทน สี่ คนจาก สิบ ชีวิตของทีมสกอตที่ลำปางนะคะ พี่ต้อมค่ะ คนนี้พี่แบงค์นะคะ พี่โดนัทนะคะ และอีกหนึ่งคนพี่นัทค่ะ จะบอกคุณผู้ชมว่าแต่ละคนเนี่ยอายุงานไม่น้อยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี อย่างพี่ต้อมเนี่ยทำงานอาสามาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด วันนี้ สี่สิบสาม แล้วนะคะ ส่วนพี่โดนัทค่ะ ก็ทำงานอาสามาต่ำๆก็ สิบ ปี ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาอาสากลุ่มนี้เขาบอกช่วยคนอื่นมาโดยตลอด แต่ว่าวันนี้ต้องขอคุณผู้ชมทางบ้านชาวลำปางช่วยกันหน่อยนะคะ อาสาอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยอย่าปกปิดข้อมูล เพราะนี่หมายถึงความเสี่ยงของทุกคนค่ะ
ที่
ทางในวสามสิบห้ามีเคสรับผู้เสียชีวิตที่
ตอนนี้เรากำลังจะไป รับเคสโควิดนะครับกำลังจะไปในการจัดการอะไรเราอยู่กับ ทีมอาสากู้ภัยที่ทำงานในพื้นที่อยู่นะครับ อันนี้เข้ามาล่วงหน้าก่อนแล้วใช่ไหมครับ
อาสากู้ภัย ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่ทุกครั้งที่มีภัย ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนค่ะ
สกอตเนี่ยมันเริ่มมาช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงมีนาปีที่แล้ว ใช่ครับที่เขาเริ่มตั้งกันก็คือว่าเป็นหน่วยที่ ตั้งขึ้นมาเพื่อ เอ่อใช้ในการออกปฏิบัติการเกี่ยวกับเคสโควิดโดยเฉพาะ พอติดต่อมาเราก็ประสานกับทางโรงพยาบาลคือหน่วยที่ดูแลจังหวัดลำปางครับก็เลือกเราเป็นหน่วยสกอตขึ้นมา เราก็เลยกลายเป็นเป็นทั้งปฏิบัติหน้าที่กู้ภัยด้วยแล้วก็ทำด้านโควิดของจังหวัดลำปางด้วยอันนี้เนี่ยจะเป็นรถคันที่เราเซตไว้สำหรับออกเคสโควิดโดยเฉพาะนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีการซีล พลาสติกบนอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือจะมีการแบ่ง โซนระหว่างโซนคนขับ กับโซนโซนห้องห้องบรรจุผู้โดยสารเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถออกทั่วไปเนี่ยจะเป็นอีกคันหนึ่งจะมีอุปกรณ์เต็มเลยตัวนี้ก็เลยเป็นรถที่เน้นดำส่งแล้วก็ออกเฉพาะเคสโควิดเท่านั้น
ทุกวันอาสาต้องเตรียมพร้อม ลงพื้นที่ช่วยคนทั้งคนเจ็บจากอุบัติเหตุ รับส่งคนป่วยโควิด สิบเก้า รวมถึงการจัดการศพผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิต จนนำร่างเข้าเตาเผา
ทางติดต่อก่อนจะไปรับทางโรงพยาบาลเพิ่นจะแจ้งมาก่อนประมาณชั่วโมงซึ่งเราเตรียมตั๋ว แล้วเราก็เตรียมตั๋วเตรียมชุด เตรียมชุดแล้วก็ทีมงานถึงเวลาก็ไปรับที่นิติเวชครับทางนิติเวชแกจะแกจะแพ็ค ร่างผู้เสียชีวิตเรียบร้อยเรามีหน้าที่ไปแค่ไปยกใส่โลง แล้วนำไปที่สุสานแค่นั้นแหละครับถ้าไปรับสำหรับคนป่วยนะครับในเรื่องการปกปิดข้อมูลนะครับ เพราะเขาบอกโง่แล้วเนาะ มีอย่างกระบอกมาเลยโมผมเต็มใจ ช่วยเต็มที่ครับ ผมต้องกลัวว่าจะไม่ช่วยครับ
ไม่กังวลเลยไหมเนี่ยคงไม่มีครับคือทุกคนที่ออกไปเขากังวลกันหมดบางคนเขาก็อยากช่วยอยากช่วยเหลือสังคมจริงๆก็มาทำครับแต่ว่าพอมาทำแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีความเสี่ยง
อาสาสมัครกู้ภัยลงมือลงแรง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสุดกำลัง เพื่อหวังลดทอนความสูญเสียบรรเทาความเจ็บปวด พี่ๆทีมอาสาบอกว่า เมื่อใดที่ประชาชนมีภูมิคุ้มกันหมู่ เมื่อนั้นพวกเขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น
ถึงวันนี้นะคะอย่างที่น้องมิ้นอักษรสิริวอยเสียงเมื่อสักครู่นี้ว่าพวกเขาอยากจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นชีวิตปกติยังนึกภาพกันไม่ออกเลยค่ะว่าช่วงเวลานั้นจะมาถึงเราเมื่อไหร่นะคะแต่อย่างไรปัจจุบันณนาทีนี้ค่ะอาสาเขาบอกช่วยทุกกรณีจริงๆไม่ว่าจะเป็นเคสอุบัติเหตุปกติหรือว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะทุกกรณีพี่ๆอาสาต้องสวมชุด พี พี อี ค่ะคุณผู้ชมและเวลานี้ยังต้องการ พี พี อี อีกเยอะนะคะคุณผู้ชมทางบ้านสามารถสนับสนุนกลุ่มพี่ๆจิตอาสาทีมสกอตจังหวัดลำปางกันได้นะคะทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุด พี พี อี เจลแอลกอฮอล์รวมไปถึงหน้ากากอนามัยยังต้องการทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมหรือถ้าตัวอยู่ไกลแต่ใจอยากจะช่วยสามารถสนับสนุนได้ผ่านบัญชีหน่วยกู้ภัยสว่างนครลำปางธรรมสถานนะคะบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ค่ะดิฉันให้หมายเลขบัญชีนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เจ็ด สี่ สาม แคปหน้าจอเอาไว้ได้นะคะเวลานี้สถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันยังกดกันไม่ลงค่ะความหมายที่เกิดขึ้นคือเราทุกคนยังต้องสู้ต่อและอาสาทุกคนก็ต้องพร้อมที่จะทำงานหนักต่อไปนะคะดังนั้นบ่ายวันนี้ดิฉันปิดช่วงนักข่าวพลเมืองซีไซส์ด้วยเสียงกำลังใจจากอาสาด่านแรกที่ส่งตรงถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ก็สำหรับอาสานะครับเนาะ อาสาสมัครเราเราไม่ใช่ด่านหน้าแต่พวกเราเป็นด่านแรกที่จะเข้าไปถึงผู้ป่วยก่อนนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องอาสาทั้ง ทั้งหลายครับ save ตัวเองครับครับ ก็ อยากอยากให้ทุกคนสู้ต่อไปครับ
สู้และเดินต่อไปด้วยกันนะคะคุณธีรเดชคุณธิดารัตน์คะจริงๆเวลาเราพูดถึงทีมสกอตหรือว่าหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินทีมแบบนี้นะคะปกติถ้าไม่เกิดโควิดทีมนี้ภารกิจหลักของเขาก็คือช่วย support สนับสนุนงานที่มันล้นเกินมือโรงพยาบาลแต่พอเจอโควิดมันก็ต้องไปทำหน้างานที่เกี่ยวเนื่องกับโควิดนะคะตอนนี้พวกเขาเผชิญความเสี่ยงค่ะอย่างจุดหนึ่งที่สมุทรสงครามดิฉันได้รับรายงานว่ามีอาสาทีมสกอตติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เชื้อลงปอดด้วยนะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วอยู่ระหว่างการรักษาตัวนะคะที่สำคัญในข้อมูลเขาบอกว่าทีมนี้ที่สมุทรสงครามนะคะรับผู้ติดเชื้อวันหนึ่งประมาณสักร้อยถึงร้อยยี่สิบคนแล้วส่วนใหญ่เจอผู้ป่วยติดเตียงด้วยเลี่ยงไม่ได้ที่จำเป็นต้องสัมผัสตัวนี่เป็นสถานการณ์หนึ่งที่พี่ๆทีมอาสาสกอตทั่วประเทศต้องเจอค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลายครั้งในรายการเรามักจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ให้สู้ๆดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับทีมอาสาไม่น้อยไปกว่าดิฉันเลยค่ะ
สู้ไปพร้อมกันนะคะ